สวัสดีแฟนบอลเวสต์แฮมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพรีวิวก่อนเกมในเกมที่ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดของพวกเราจะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์พบกับปืนใหญ่อาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้ โดยทางฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดของพวกเรา 5 นัดหลังสุดเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียว ก็คือนัดที่บุกไปชนะอาร์เซนอลได้2-0 โดยที่ 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้อีก 1 โดยเท่ากับว่า 4 นัดหลังสุดเวสต์แฮมยูไนเต็ดหาชัยชนะไม่ได้เลย เก็บมาได้แค่เพียง 3 แต้มเท่านั้นจาก 4 เกมหลังสุดนะ ต่างจากผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลที่นัดล่าสุดมีผลงานที่ดีโดยการเปิดบ้านอัดเวลพูล3-1 ทำให้ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 เสมอ 0 โดย 3 นัดล่าสุดของพวกเขายิงไปได้ถึง 10 ประตูเสียเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น เรามาคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงในนัดนี้กัน โดยที่ทางเจ้าบ้านจะได้อันโตนิโอกลับมาช่วยทีมหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บที่พักราวถึง 4 เดือนเต็มๆ แต่ในนัดนี้ยังคงต้องลุ้นความฟิตของลูคัส ปาเกต้าว่าจะกลับมาพร้อมลงสนามในนัดนี้หรือเปล่า แต่โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาบอกแล้วว่ารอเขาอีกไม่นาน เขากำลังเรียกความฟิตเพื่อกลับมาช่วยทีมแล้วทำให้หน้าตา 11 ผู้เล่นตัวจริงของเวสต์แฮมในวันนี้ มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นอาเรโอล่า กองหลัง 4 ตัว แบ็กซ้ายจะเป็นเอเมอร์สัน แบ็กขวาจะเป็นคูฟาว เซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนจะเป็นเคิร์ตซูมาจับคู่อาร์เกิร์ตกองกลาง 2 ตัวจะเป็นเอสสันอาวาเลสจับคู่กับโทมัสซูเชก ตัวรุกจะเป็นเจมส์วอร์ดเพาปีกขวาจะเป็นจาร์ลอดโบเวน ปีกซ้ายจะเป็นโมฮัมเหม็ดคูดุสส่วนหน้าเป้านั้นนี้ผมว่าอันโตนิโอน่าจะได้ลงตัวจริงนะหลังจากที่เจ็บยาวมา แต่ผมว่ามอยน่าจะเลือกใช้อันโตนิโอลงในนัดนี้ โดยฝั่งผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลจะยังคงไม่มีโทมัสปาเต กาเบรียลเคซุส ซินเชนโก และฟาบิโอวิเอล่านะที่จะไม่พร้อมสำหรับเกมในวันนี้ แต่พวกเขาจะได้โทมิยาสึกลับมาช่วยทีมหลังจากทีมชาติญี่ปุ่นตกรอบมาทำให้หน้าตา 11 ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลผมว่าน่าจะมา ในระบบ 4-3-3 คือระบบที่ใช้ชนะเวลพูลมาเมื่อแมตช์ที่แล้วนะ โดยผู้รักษาประตูจะเป็นลายากองหลัง 4 ตัว แบ็กซ้ายจะเป็นโทมิยาสึ แบ็กขวาจะเป็นเบนจามินไวท์ เซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นวิลเลียมซาลิบ้าจับคู่กับกาเบรียลมากันเยส แดนกลาง 3 ตัวจะเป็นดีแคนไลท์ที่ได้กลับมาเจอทีมเก่าในถิ่นลอนดอนสเตเดียม จับคู่กับมาตินโอริกาดและก็จอร์จินโย ส่วนแนวรุกของพวกเขาน่าจะเป็นเซตเดิมนะ ปีกซ้ายจะเป็นมาเตเดลี่ ปีกขวาจะเป็นซาก้านะ ส่วนหน้าเป้าจะเป็นคายฮาวเวิร์ดที่จะได้ลงในเกมนี้ โดยรูปเกมในวันนี้ผมมองว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดของพวกเราอะถ้ายังเล่นในแผนที่เจอกับแมนยูผมว่าน่าจะต้านเกมรุกอาร์เซนอลไม่ค่อยไหว เกมรุกอาร์เซนอลน่ากลัวกว่าเกมรุกแมนยูอีกนะในช่วงเนี้ย โดยเฉพาะ 3 นัดหลังสุดของพวกเขาในพรีเมียร์ลีกนะยิงได้ถึง 10 ประตูเลยนะ แล้วเกมรุกพวกเขาดูไหลลื่นมาก เริ่มหาสกอร์ได้หลังจากที่พวกเขาไปเก็บตัวที่ดูไบมาทำให้แบบตัวรุกกองหน้าครับพวกเขาเนี่ยเริ่มผลิตสกอร์ให้กับทีมได้แล้วเริ่มมีความอันตรายให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ต่างจากเวสต์แฮมของพวกเรานะ โดย 3 นัดหลังสุดพวกเรายิงได้แค่ 3 ประตูเท่านั้น เสียไปถึง 6 ประตู เกมรับพวกเรามีปัญหาจริงๆนะในช่วงนี้ โดยเฉพาะ พักหลังพวกเราเสียประตูกันง่ายมากเลยนะทำพลาดบ่อย โดยที่ในนั้นเนี้ยผมมองว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดของพวกเราอาจจะตั้งรับและรอสวนเหมือนนัดแรกไปชนะพวกเขาได้ถึงเอมิเรตนะที่เราไปเน้นลูก set piece ลูกตั้งเตะอะไรพวกเนี้ย แล้วเราได้ประตูจากมาร์คโลปานอฟกับโทมัสซูเชกผมว่าเราอาจจะต้องเล่นแบบนั้นในวันนี้ แต่ถ้าปาเกต้ากลับมาฟิตทันและได้ลงสนาม ผมว่ากองกลางเราสู้เขาได้นะ แต่ถ้าปาเกต้ายังไม่ฟิต ผมว่ากองกลางเราเหนื่อยแน่นัดเนี้ย แต่ต้องมาดูกันว่าเดวิดมอยจะใช้คารัมฟิลิปหรือเปล่า แต่ 2 นัดล่าสุดของเจ้าตัวทำพลาดไป 2 ลูกนะ แล้วนี่ยิ่งเป็นเกมใหญ่ แล้วผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าสำคัญมาก ถ้าเราแพ้นัดนี้อีก โอกาสร่วงไปอยู่อันดับกลางๆของตารางได้เลยนะ ถ้าแพ้นัดเนี้ย โดยที่ในเกมเนี้ยผมเชื่อว่า ด้วยการที่พวกเราเล่นในบ้าน ผมว่าเราอาจจะมีแต้มนะ ไม่ออกเสมอก็เราชนะ 1-0 ถ้าแพ้คงแพ้แบบ 3-0 ไปเลย แต่ถ้าชนะผมว่าเราชนะกันได้ 1-0 อาจจะเป็นช่วงกลางๆเกมนิดนึง เราอาจจะได้ประตูตอนนั้น แล้วเราจะอุด ผมว่าเราอุดแน่นัดเนี้ย ยังไงต้องเก็บแต้มให้ได้ในบ้านตัวเองไว้ก่อนนะตอนเนี้ย 1 แต้มก็ดี แต่ถ้าได้ 3 แต้มจะดีมากเลยนะนัดเนี้ย และนี่ก็คือสถิติแล้วความพร้อมของผู้เล่นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนหัวค้อนมาด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนหลังเกม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ